นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง Dark Web กันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงว่า Dark Web คืออะไร หน้าตาของมันเป็นยังไงบ้าง อย่างละเอียดนะครับ และถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำ Dark Web เกี่ยวกับแบบอื่นบ้าง แบบสั่งของมาจาก Dark Web หรือเหตุการณ์หลอนๆแปลกๆกับ Dark Web ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ ถ้าหากใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ กดกระดิ่งให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ Dark Web เป็นสิ่งที่หลายคนคงจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับสำหรับตำนานอันน่าสยดสยองของคำว่า Dark Web ถ้าคุณไม่รู้อิโหนอิเหน่แล้วเข้าไปใน Dark Web คุณจะถูกจับตามองโดยเหล่าแฮกเกอร์สาย dark ที่มีแต่เหล่าอาชญากร ฆาตกรรม รวมไปถึงพวกโรคจิตด้วย อย่าคิดจะเข้าไปเลย ถ้าคุณทะเลิกทะล่าเข้าไปแล้วก็ คุณอาจจะถูกแกะรอย และตามไล่ฆ่าถึงหน้าบ้านคุณได้เลยทีเดียว แต่จริงๆแล้ว Dark Web มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรแบบที่ใครๆคิด ผมเลยจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Dark Web มากยิ่งขึ้น ว่ามันคืออะไรคำว่า Dark Web ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวแปลกๆ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ Dark Web นี้โด่งดังขึ้นมา ก็มันคือชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลอยอุสบริก เจ้าของเว็บไซต์ชื่อดัง Silk Road เส้นทางสายไหม ซึ่งก็คือการขายยาเสพติดออนไลน์ และในที่สุดนายลอยส์ก็โดนจับและถูกศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา 400 ปี หลังจากนั้นคำว่า Dark Web ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายและเลวร้ายแบบอัตโนมัติ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึง Dark Web ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูความแตกต่างของ Dark Web และเว็บปกติกันก่อน เว็บปกติคือเว็บธรรมดาที่เรานั้นสามารถเข้าดูได้ทุกวัน ค้นหาข้อมูลได้อย่างง่ายดายตาม engine ที่มันไม่ได้แปลกมากนัก อย่างเช่น Google Yahoo หรือ Bit ที่เป็นเว็บไซต์การ search ค้นหาที่มันดังและมีชื่อเสียงมากมาย และต่อมาก่อนที่จะไปถึง Dark Web มันก็มีคำว่า Deep Web ซึ่งคือเว็บไซต์ที่คุณนั้นไม่สามารถ search เจอใน Google เป็นเว็บไซต์ประเภทฐานข้อมูลผู้ใช้งาน เป็นเว็บที่เก็บข้อมูลเอกสารต่างๆ ทั้งเอกสารการแพทย์ เอกสารองค์กรต่างๆ รวมไปถึงเอกสารทางราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ฐานข้อมูลลูกค้า หรือฐานข้อมูลที่เว็บไซต์ที่พวกเราค้นหากันได้ มันก็จะถูกเก็บไว้ใน Deep Web ด้วย ส่วน Dark Web เป็นคำที่เรียกเว็บไซต์ที่มีการตั้งใจที่จะซ่อนอำพรางไม่ให้ผู้ใช้งานปกติแบบเราๆ ให้เข้าไปโดยที่เรานั้น ต้องมีเครื่องมือเฉพาะเข้าไป ซึ่งเครื่องมือที่ได้รับความนิยมที่สุดในวงการ Dark Web ก็คือโปรแกรม TOR โปรแกรม TOR โปรแกรม TOR นั้นเป็นซอฟต์แวร์ฟรีที่เปิดให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้อย่างเสรี โดยโปรแกรมนี้มีชื่อเรียกแบบเต็มๆว่า The Onion Router หรือว่า Router หัวหอม ทำให้ Dark Web ทั้งหลายมีนามสกุลต่างๆ อย่างเช่น .com .net หรือต่างๆ แต่เปลี่ยนให้มันกลายเป็น .onion ยกตัวอย่างเช่น facebook.com youtube.com แต่ถ้าเป็นเว็บที่ถูกอำพราง มันจะกลายเป็น darkweb.onion ซึ่งหน้าที่ของ .onion นั้นก็คือ ช่วยปกป้องผู้คนที่เข้าไปใช้ Dark Web ไม่ให้ใครรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ในเว็บไซต์ และช่วยให้ตำรวจหรือใครก็แล้วแต่ ไม่สามารถตามรอยได้อย่างง่ายๆ ทำให้ยุ่งยากมากยิ่งขึ้น ด้วยข้อมูลตรงนี้ทำให้ Dark Web นั้นฮอตฮิตสำหรับบรรดาสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ส่วน Dark Web มันก็คือตลาดมืดที่ใครเข้าไปแล้ว ก็จะอิสระเสรีในการค้าขายของผิดกฎหมาย โดยการที่เราจะซื้อหรือเราจะขายแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถแกะรอย รวมไปถึงตำรวจก็ไม่สามารถแกะรอยมาจับเราได้ด้วย นี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้ Dark Web มีสิ่งผิดกฎหมายมากมาย และไม่สามารถทำอะไรได้ โดยการที่เราจะซื้อสินค้าหรือบริการเหล่านี้ใน Dark Web เขาจะต้องเปลี่ยนสกุลเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินบาท เงินกีบ เงินดอลลาร์ ให้เป็นสกุลเงินดิจิตอล หรือที่เราเคยได้ยินนั่นก็คือ บิตคอยน์ เพื่อที่จะทำการค้าขายต่างๆ โดยที่จะไม่รู้ว่าแหล่งที่เราโอนเงินไปให้ปลายสายนั้นคือใคร ไม่ว่าจะเป็นคนโอนหรือคนรับเงิน ก็จะไม่รู้เลยว่าบ้านของคนรับเงิน บ้านของคนโอนเงินให้เรานั้นเป็นใคร และบิตคอยน์ยังสามารถกลายเป็นเงินที่มีที่มาได้อีกด้วย นี่แหละครับ ความอันตรายของดาร์กเว็บอีกหนึ่งประการ จริงๆแล้วนั้นมันยังมีข้อมูลที่ลงไปลึกกว่านี้ แต่ผมมองเห็นว่ามันลึกเกินไป อาจจะทำให้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจได้บ้าง แต่ผมก็อาจจะสรุปทั้งหมดเกี่ยวกับดาร์กเว็บให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ เอาง่ายๆคือ ดาร์กเว็บเป็นตลาดมืดแห่งหนึ่ง ที่ใครๆที่สามารถเข้าไปได้ ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไร รวมไปถึงชีวิตคน คุณก็สามารถซื้อได้ในดาร์กเว็บ ไม่ว่าจะเป็นรักนิรันดร์ชิ้นส่วนร่างกาย อาวุธปืน ยาเสพติด หรืออะไรต่างๆ นานา ก็สามารถเข้าไปซื้อที่ดาร์กเว็บได้ แต่ถ้าคุณไม่มีวิธีการปกปิดตัวตนแบบสุดยอด คุณก็อาจจะเสียชีวิตได้ภายใน 5 นาที หลังจากที่คุณเข้าไปในดาร์กเว็บนะครับ อย่างเช่นเหตุการณ์ 6 พี่น้องที่สามารถเข้าไปในดาร์กเว็บได้ และไม่มีการปิดตัวตนที่ดีพอ ทำให้ 6 พี่น้องนี้หายตัวไปอย่างปริศนาจนถึงปัจจุบัน อันนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ Dark Web ประวัติเกี่ยวกับ Dark Web นะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีข้อมูลหรืออะไรที่ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ 6 พี่น้องที่เข้าไปใน Dark Web อย่างละเอียด เพราะว่า 6 พี่น้องนี้ได้กลายเป็นคดีดังเลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะครับ และคลิปวิดีโอหน้า อยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ที่นั่งเล่าเรื่องนำเสนอไป ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือชี้โพงให้กระลอก ดูเพียงแค่ความบันเทิงเท่านั้น นั่งเล่าเรื่องไม่แนะนำและไม่สนับสนุนให้ทำอะไรเกี่ยวกับดาร์กเว็บหรือสิ่งผิดกฎหมายนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ